ตอนนี้ก็พร้อม 100% ครับ ก็ความฟิตก็ระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่ซ้อมกับทีม เพราะก็ไปซ้อมกับทีมแค่วันสองวันเองครับ ก็มีวิ่งแล้วก็ฟิตเนสครับ ก็ คาดหวังกับทีมก็คืออยาก คว้าแชมป์กับประเทศไทยครับผม ก็จะมาทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อที่แบบ จะช่วยพี่ๆหรือว่าเพื่อนในทีมให้ได้มากที่สุดครับผม ก็เมื่อวาน ก็โอเคครับ ทีมเราก็เล่นได้ดีครับ แต่ก็จะแบบเกมแรกก็จะเหนื่อยๆนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราชนะถือว่าโอเคแล้วครับผม ก็ฝากแฟนบอลทุกคนนะครับ ช่วยเชียร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ ฝากกดแชร์เพจ Rakballthai ด้วยนะครับ